โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันโคเรียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ รอบ สามสิบสอง คน วันที่ หก พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาคู่ที่ สอง ขอสาม ประเภทหญิงเดี่ยว เจเจ ณัฐนรินทร์ รัตนภานุวงศ์ มือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ของโลก พบกับหลินเซียงตี้ มือ สี่สิบ ของโลกจากไต้หวัน เวลา เก้านาฬิกาคู่ที่ สอง ขอสี่ ประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พนิชพล ธีรรัตน์สกุล มือ ห้าสิบแปด ของโลก พบกับเอริโก อาซุนซิออน มือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของโลกจากสหรัฐอเมริกา เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ สาม ขอสาม ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อูบทอง กับเจน เชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ คู่มือ สามสิบเอ็ด ของโลก พบกับหมิงชี่ลู่กับหงเอ็นจื้อ คู่มือ ห้าสิบเจ็ด ของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สี่ ขอร์ตหนึ่ง ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลุตวิทิสาร มือ ห้า ของโลก พบกับจองมินซอน มือ สองร้อยยี่สิบหก ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ ห้า ขอร์ตสี่ ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์ มือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของโลก พบกับคินซองมิน มือ เก้าร้อยแปดสิบห้า ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ เก้า ขอร์ตสอง ประเภทชายเดี่ยว กัน กันทพลหวังเจริญ มือ สามสิบเก้า ของโลก พบกับโฮจัสติน มือ สี่สิบเก้า ของโลกจากมาเลเซีย